เอาเท่าไหร่นะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
ออกมาทำไม
หลานชายคนเล็กกูก็ทำได้ ชิบหายมันเซ็ตตรงไหนเนี่ยบี้เอ้ยบี้เอาบี้เอา กูหมัดจริงๆเลยวะ
มันเล่นบอลด้วยเท้ายังไง ไอ้
มา แฟนกระตุกทำไม วันนี้แอสตันวิลล่าเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบทลงโทษวันนี้
เครื่องกระตุ้นกล้ามเนื้อ พวกผมจะโดนคนละ
หนึ่งลูก
20 วิ อาบิวโดน4 ชั่วโมง เพราะอาบิวมันชอบ
แล้วบิวเชียร์อะไร
แมนยูดิ
แมนยูโอเคอ่ะคนละ20 วิ
แอตตัน
แอตตันติ๊กติ๊กเลย
แมนยูแมนยู
เชียร์อะไร
ไม่ใช่
วางนี้ถูกจริง
ถูกจริงวันนี้ถูกจริงก็มากับเจ๊แต๋วเจ๊แต๋วมากับอีแพนเค้ก
กูเล่นคนเดียวเลยเหรอหมดเลยสองอันนะ
ก็วันนี้เป็นวัน
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ของโคกิงทุกคนด้วย
ตาชั่วตาตาชั่วตาชั่ว
ไหนหรืออวยพรหรืออวยพรคองรูสิหรืออวยพรคองรู
เอาไม่ร้องเพลงแล้วเหรอ
คองรูหน่อยอวยพรคองรูหน่อย
เฮ้ยพูดจีนพูดยากมากเลยวะ
พูดจริงมันคงจริง
ของจริงครับพูดจริง
โอ้เป็นของจริง
แซ่อะไรนี่แซ่อะไร หรือแซ่อะไร
พ่อใช้แซ่
แม่
ใช้ไม้หน้าสาม
ได้แล้วลูกเนี้ยโอ้โหแฮร์รี่
ไอ้แตงโมไอ้แตงโม
แฮนนั้นนะเมื่อกี้
แม่งเอ้ยลืมเซ็ตผมไงมันก็เลย แล้วเขาลืมเซ็ตผมมงไง
ไม่ก่อนโดดมันปัดนะ
อันนี้มึงเซ็ตยังเนี่ย
หลามเปล่าจาน
เอาจริงนะตัวเกมเพิ่งหันไปเจอมึงอะ รักไม่ได้วะ มึงต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนนะตอนนี้มึงดูในกล้องอะ สวยถึง โอ้โหเล่นดีชิบหายเลยวะ ไอ้เหี้ย
กูก็เล่นได้แบบนี้
วิ่ง
โอ้ยเหี้ยมาติ
กูเล่นได้
ไอ้เหี้ยไมนูอ่ะไอ้เหี้ย เนี่ย
มันดียังไงวะ
เนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ย
skill บราซิลเลยนะ
เออไอ้เหี้ยไมนูเว้ย
หลานชายคนเล็กกูทำได้
สร้างความแตกต่างอ่ะไอ้เหี้ย
มันสุดยอดตรงไหนอ่ะ หลานชายคนเล็กกูก็ทำได้
สาย
โอ้โห
สายควายมากไอ้เหี้ย เล่นดีอะไมนูอะ
ตาชั่วตาชั่วโอ้ชั่วโอ้
ใช่
เอ้า
ล้ำ
ผมไม่มาด้วยเฮียได้ไง
ไม่มาได้ไงวะเมื่อกี้ไม่มีตัวเฝ้าเสานะ
กี่นาทีนะ
เฮ้ยด้วย
ไป2 นาที
อะไรอ่ะ
เย้
อ่ะให้พี่เต้จับเวลา
20 วิเหรอ
อุ้ย อุ้ย
เท่าไหร่นะ
ชูให้กล้องดู
เอาเท่าไหร่นะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยเพิ่มมา โอ้ย
โอ้แฟงยังอยู่ได้เลย
กูไม่ได้เลย
มันไม่ติดแล้วเนี่ย
มันไม่ติดอ่ะ
มันหลุดเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่มดิ
ขวางไงมันเลยหลุด
มึงอย่าเพิ่มดิกู มึงอย่าเพิ่มดิโอ้ยจับดิ
เก็บได้
คอนเทนต์
วัดกิน
ทำไมแม็กควายมันสูงจังวะ
ใจไหน
ไป อุ้ย
ตรงตัว super save อีกแล้วอะ
มัน super save ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ย
ร่างกายคนเล็กกูก็ทำได้
อุ้ย
ออกมั่ว
อาจารย์ถามเขาอย่างเดียวออกมาทำไม โอ้มันเกี่ยวอะไรลองอยู่อะ
อุ้ยกว้างนะไอ้เหี้ยกว้างจังเขา
นี่ไง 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 นี่ไงเป็นไงเล่า
บอกแล้วกว้าง
เป็นไงเล่า เป็นไงเล่าทะลึ่งไปเปิดนะเป็นไง
แอควะแอควะ
เป็นไงแอคยิบหายมัวจะไปตบไหล่เขา
ใจวะไอ้เหี้ยแบบ เนี่ย แล้วกระโดดมุมด้วยอ่ะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนสัตว์อ่ะ
กว้างจัดเมื่อกี้
โอ้ย
จี้แล้วมันจี้แล้ว โอเค
เฮ้ย
ทำไมมันไม่เต็มข้อ
มาอะไรของมันวะ
หลุดตีน
เฮ้ยมาแรง
ไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งเบรกอะเรียบร้อยโอ้โห เฮ้ย
แม่งยิงตรงตัวไอ้เหี้ย
หลานชายคนเล็กกูก็ทำได้
พูดแบบเชฟ
เมื่อกี้กูคิดว่าตายไปแล้ว
ก็มันสะดุ้งมึงดูดิจังหวะสะดุ้งเนี่ยมันสะดุ้งมันไม่หนีตัวเลยแต่ละลูกอะแล้วก็บอกมันเซฟมึงดูดิ
มันยังไม่ยกมือ
เห็นไหมไอ้ควายยิงติดมันเองหลานชายคนเล็กกูก็ทำได้ ชิบหายมันเซฟตรงไหนเนี่ย
เขาเรียกว่ายืนดี
เขาเรียกว่าถังขยะไปตั้งไว้แล้วเฮียแม่งยิงชนถังขยะ ให้บอลเป็นไงดี
เสียบที่หายเลยว่ะไอ้ที่นี่ world class
แปรเนาะ
มันก็ต้องมีคนในโลกอะสักหมื่นคนอะที่อวยโอนาน่าอย่างนี้ เรียบร้อย
โอ้โหแม่งขาตายไปแล้วถ้าไม่มีตัวตรงนั้นอะ
ใจหาย
อุ้ยโอ๊ยตายไอ้ ไอ้ ไอ้ โอ้ปั่นสวยวะ สวยวะเรียบร้อยโอ้โหติดถังขยะอีกแล้ว เรียบร้อย
เอาจนได้ครับ
ดักลาสลุย
ชูให้กล้องดู
เอาเท่าไหร่นะ
อุ้ย
มาอยู่นี่
มาดูตลบกล้องแล้วโอ้ย
อย่าหลบกล้อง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 เอ้ยเดี๋ยวหลุดติดดิ
โอ้
อย่าหลบกล้องอย่าหลบกล้อง
เหมาะเลยเนี่ย เหมาะเลยเนี่ย
13 14
เหมาะเลย
15 16 17
ขนลุก
18 19 20
แกะดิ
แกะไม่เป็น
แกะดิ โอ้ย
เดี๋ยวเบี้ยว โอ้เหมาะเลยอ่ะ
นี่โอนาน่าท่าเดิมอีกแล้ว
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยแล้วเขาใส่หน้าใส่ตรงข้างหน้าเลยนะ
หลอกด้วยสับขาหลอก บีบเลย
บี้ เอ้ยบี้เอาบี้เอา เฮ้ยกูหมัดจริงๆเลยวะ
มันจะแอคทำเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันเท่อะช้าชิบหาย
ไปลูกนี้ต้องได้แล้วไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้ไม่มีลูกแล้ว
เย็น
ไม่เห็น
ชันแลมปะ
สวย
โอ้โหมันอีกแล้ว
โอ้โห
มาดิ
เฮ้ยเล็งเป็นพักเลยแล้ว
ใจหายแวบ
ช้าชิบหาย
เลย
แม่งกินแม่งถือลูกโอเค
ปั่น เฮ้ยสวยดิ
เอ้าเรียบร้อย
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ลุย
เอาเสมอเหรอ ไอ้ เอาโอ้โห เอ็กซ์แล้วไอ้เหี้ย
ว่าตอนเนี้ย
มาหน้า
เชียร์แมนยูตั้งเกมแล้วว่าน่ากลัววะ
ตั้งพ่อมึง
ใช้คำว่าขึง
แม่งเรียกว่าตั้งรับเลยก็ได้นะไอ้เหี้ยอย่างเงี้ย เวอร์คันหรือโกคันก็ได้
โอ้โห
ว้าว ว้าว ว้าว
ทองอีกแล้ว
แม็ก โอ้โห อะไรอ่ะ
มันไม่เหนียวแล้วอ่ะ
ไม่เหนียวแล้ว
เย็นเจี๊ยบเลย
อยู่นี่
มึงจะเพิ่ม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่เลย
เก่งมือเหรอ
หนึ่ง
เออ
หก
ลบกันดิลบกันดิ ลบกันลบกัน
หกแล้ว เจ็ด
ไอ้เกมอยากหนึ่งเกมอยากขยับ
อุ้ย
ชวนเย่เย่เลย เย่
มันตึง
หันหากล้องเลย เย่ ยังไม่ได้ใช้ในกล้อง มันเล่นบอลด้วยเท้ายังไง ไอ้
คนภาคยังพูดว่า
มันเล่นบอลด้วยเท้าอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันเปิดบอลออกได้ไงอ่ะ นอน
หยอดได้ปัญญาอ่อน
สั่งได้ว่ะไอ้เหี้ยไอ้ห้อยลูกรักไอ้เหี้ยมา
เหมือนมันจับมาเล่นแบบ 4-2-3-1 บ้างแบบเป็นหน้าเป้าโดด
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แก
หน้าคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเกมอยู่ที่บวยอีกแล้วนะเราอะบวยไก่ด้วยดิประเด็นอะบวยห้าเลย ใช่
ใช่
หลับไปเลยทีนี้ ปิดปิดปิดว่าอะไรอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยชนะเฉย โดนจีก
ไอ้อิงลาคุณผู้ชมไป
ลาท่านผู้ชมด้วย
กดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็อะไรนะ
เจอกันสัปดาห์หน้า
ฝากรายการอื่นๆของเราด้วยกึบก่อนเกมกับแอมที่มีทุกบ้าน
นอนดูบอล
แล้วก็จะมีรายการใหม่ที่ชื่อว่า
ลอกหนังไข่
Along the World ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
รอติดตามชมทุกคนเจอกัน